ถ้าเรารู้ตัวในวันแรกนะคะว่าเรามีพ่อแม่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงยาวเนี่ยนะคะ เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เราจะต้องแบบคุยกับ คนที่บ้านก่อน ถ้ามีพี่น้องเราคุยกับพี่น้องก่อนว่าใครจะรับหน้าที่ สิ่งที่จะต้องเตรียมใจไว้ก่อนอันดับแรกสุดคือใจของตัวเราเองนะ ใจของตัวเราเองต้องมีความเข้มแข็ง อดทน มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เหมือนกับเรามีภาระรับผิดชอบเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่จะต้องคุ้มครองโลกซูเปอร์แมนอะไรแบบนี้แล้วก็คิดซะว่าเราเป็นแบบนี้ไปเลย คืออย่าไปคิดว่าแบบโอ้ พ่อแม่ฉันเป็นเหรอ ฉันจะต้องทำยังไงกับชีวิตนี้ ชีวิตนี้ข้างหน้าฉันจะเป็นยังไง ฉันจะหาเงินได้ไหม ฉันจะอยู่ยังไง ฉันก็อดไปเที่ยวแล้วสิตอนนี้ ฉันก็อดมีงานอดิเรกของตัวเองแล้วสิตอนนี้ อย่าไปคิดแบบนั้น แต่คุณต้องคิดใหม่นะว่า สิ่งนั้นเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันผ่านไปแล้ว มันอดีตที่ผ่านมามันคือจบไปแล้ว ตอนเนี้ยเรามองปัจจุบันเนี้ยกับมองอนาคตข้างหน้าว่า ต่อไปมันคือจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร กำลังใจที่ดีที่สุด อันดับแรกคือกำลังใจจากตัวเราเองนะ แล้วก็คนรอบข้างก็จะตามมาเองนะ อย่างน้อยตัวเราเอง นอกจากดูแลผู้ป่วยติดเตียงแล้วเนี่ย เราก็ควรจะต้องมีงานทำของตัวเองด้วยนะคะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือถ้าใครไม่มีงานไม่เป็นไร ตอนนี้ฝึกได้ ฝึกอะไรไปก่อนก็ฝึกไป แต่ตอนเนี้ยเรามาพูดถึงวันแรกที่เรารู้ว่า คนในบ้านจะต้องมีคนเป็น เราก็วางตรงนั้นไปก่อน เราเอาใจเราก่อน ใจเราก่อนว่าใจเราจะต้องปฏิบัติกับตัวเองกับคนรอบข้างกับผู้ป่วยติดเตียงยังไง อย่ามัวแต่นั่งแบบ เป็นซึมเศร้าจับเจ่าเหงาหงอยร้องห่มร้องไห้ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ พี่มุกนะ รู้ตัวว่าคุณแม่เป็นนะพี่โอเค โอเค วันแรกเลย โอเค ฉันจะต้อง ปฏิบัติกับแม่ให้ฉันให้ดี เท่าที่ฉันจะปฏิบัติได้ แล้วก็หาข้อมูลอะไรไหม มีอุปกรณ์อะไรที่ใช้ในบ้าน เดี๋ยวเราอันตรงนี้เราจะมาพูดกันใน EP ถัดไปหลังจากที่เรารู้แล้ววันแรกเนี่ย วันแรกทุกคนตกใจกันละนะคะ ตกใจกันหมดแล้วโอ๊ยทำอะไรไม่ถูก แต่สิ่งที่ขาเราต้องยืนอยู่เนี่ย จะไม่ให้สั่นไปแล้วล้มไปเนี่ย เราก็ต้องเอาใจเราขึ้นมาละ นี่แหละ มันเป็นหน้าที่อันใหญ่หลวงที่ฉันจะทำ ฉันทำมันได้ไง ฉันทำทุกอย่างเก่งหมดแล้วเรื่องแค่นี้เอง ฉันทำได้ทำไม พ่อแม่ฉัน ฉันจะดูแลไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ ต้องคิดอย่างนี้เลยนะคะ เรามาปลุกพลังกันไหมพลังของคนที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงกันไหม เรามากระฉับกระเฉง เราก็มีคุณค่า เราไม่ต้องสะท้านเลยค่ะ เราก็ยืนหยัดในสิ่งที่เราทำเป็นตัวของตัวเอง แล้วนี่ก็คลิป2นี่พี่มุกก็เป็นตัวของตัวเอง คลิปที่2เป็นต้นไป เรารู้จักกันในคลิปแรกแล้ว คลิปที่2พี่มุกก็จะมาในลีลาของพี่มุกแบบนี้นะคะ แล้วก็เพราะว่าอะไรเราต้องอยู่กับคนป่วยติดเตียง เราจะมาแบบ กระงองกระแงงหน้าเศร้าจับเจ่าหน้าเครียดไม่ได้ค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะคะ กดไว้เลยติดตามไว้เลยค่ะ